สบายดีจ้า มื้อนี้พบกับช่องเที่ยวไปไทยลาวเนาะ มื้อนี้สองคนผัวเมียเพิ่นหนีลูกมาเที่ยวเมืองโบราณอีกแล้วจ้า มื้อนี้ก็จะเป็นงานโคมไฟนานาชาติของเมืองโบราณเนาะที่จัดแสดงขึ้นมา ปีนี้เป็นปีที่สองแล้วที่ยกได้มา ปีนี้เป็นปีที่สองแต่เฮามาบ่ได้เป็นมามื้อแรกเนาะมามื้อที่สองเพราะว่ามื้อที่สองนี่ตรงกับวันที่ห้าจะมีพลุเฮาก็เลยเลือกมาวันที่สองแต่ว่าคนหลายกระดอกกระเดี้ยพี่น้องเอ้ย
ตอนนี้เราอยู่กันที่เมืองโบราณนะคะ มางานพลุเนาะงานไฟ งานเทศกาลโคมไฟนานาชาตินะคะ ที่เมืองโบราณค่ะ นี่ก็คือเป็นปีที่สองนะคะ ที่ยกมานะคะ ค่ะ ตอนนี้ระหว่างรอพลุเนาะอีกสิบห้านาทีพลุจะมาแล้วนะคะ ก็เลยถ่ายรูปรอไปก่อนนะคะ คนเยอะมากนะคะ วันนี้เพราะว่ามีพลุวันนี้นะคะ วันที่ห้ามีพลุแล้วก็วันที่แปดและอีกวันหนึ่งไม่รู้วันอะไรจำวันที่ไม่ได้เนาะจะมีวันมีพลุอยู่ประมาณ สามสี่ วันเนาะเราก็ไม่รู้ว่าจำได้แค่อ่าวันที่ห้าก็คืออันนี้คือจะเป็นวันที่สองเนาะเขาเพิ่งเปิดเมื่อวาน ปีที่แล้วเรามาวันแรกไงก็เลยคนไม่ค่อยเยอะ ปีนี้มาวันที่สองตรงกับวันเสาร์คนเยอะมากเลยนะคะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ อันนี้นะคะ จุดถ่ายรูปเพียบเลย แล้วก็มีโคมไฟแต่งลายล้อมเต็มไปหมดเลยนะคะ
มาจ้ามาถ่าเบิ่งพลุนำกันเด้อเพิ่นว่าตอนแรกประกาศว่ามาสองทุ่มครึ่งตอนนี้เป็นสองทุ่มสิบห้าเนาะเอามุมใดสวยถ่าเบิ่งบัดนี้นะ
ตอนนี้ก็คือพลุเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดินถ่ายรูปต่อนะคะ ก็คือประมาณสามทุ่มกว่าเนาะ ก็ยังเดินถ่ายรูปได้อยู่นะคะ พลุขึ้นแป๊บเดียว <laughs> ประมาณ ห้าหก นาทีเนาะ พลุเมื่อกี้เนี่ย
ถ่ายรูปไม่ทันเลย
ถ่ายรูปไม่ทัน <laughs> ดีแต่เราตั้งกล้องไว้เนาะ ก็คือได้ครบอยู่วิดีโอเรานะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็คือเก็บรูปบรรยากาศในงานรอบๆไปก่อนนะคะ
สำหรับคนที่แบบไปถ่ายรูปกับโคมไฟเนาะไฟประดับสวยงาม มันจะใกล้จะเทศกาลปีใหม่แล้วเพิ่นก็เลยจัดพอดี แต่ว่าคนก็สิหลายน้อยนึงนี่แหละ แต่ว่าก็ถ่ายรูปม่วนอยู่ <laughs> สีสันสวยงามคนหลายหลายเด้อมาเบิ่งข้างใน
โอ้ ตอนแรกคิดว่าคนจะไม่เยอะเนาะ ต่อแถวซื้อบัตรยาวมากดีแต่ว่าหยก
ยินดีต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านร่วมเดินทางข้ามภพเข้าสู่งาน
ซื้อออนไลน์ก็เลยได้ไวหน่อยนะคะ
International Lantern Festival
วันนี้มาเป็น อ่าสาวไทยหนึ่งวันนะคะ
เทศกาลโคมไฟนานาชาติในค่ำคืนลอยข้ามภพ
ใส่ชุดไทย <laughs> สาวลาวใส่ชุดไทยนะคะวันนี้
ที่สาดแสงปลุก Muangboran ให้กลับมา
มื้อนี้ก็ไปใส่ชุดไทยเนาะชุดไทยอีกแล้วก็คือแบบต้องเบิ่งหุ่นเนาะใส่ชุดไทยออกเป็นโอ่งมังกรเลยอีข่อยก็ได้ตัวมันใหญ่โพด <laughs> กล้ามเป็นมัดเลย นางก็อยากสวยหั้นนะก็อยากสวยหน่อยนึง
และแล้วเราก็อยู่จนไม่มีคนนะคะ ตอนนี้ก็คือใกล้จะปิดแล้วนะคะ คนก็เลยใกล้จะเหลือน้อยลงไปทุกทีทุกทีแล้วเนาะ ก็เลยจะถ่ายรูปง่ายหน่อย ตอนแรกโอ้ ถ่ายมุมไหนก็ไม่ได้คนเยอะติดคนไปหมดเนาะ ตอนนี้ก็คือเหลือไม่เยอะแล้วนะคะ คนเริ่มทยอยออกกันไปก็เยอะแล้วเนาะ เพราะว่าถ้าเราออกไปเลยก็คือรถมันก็ยังติดอยู่ดีนะคะ เราก็เลยออกช้าดีกว่านะคะ ตอนนี้ก็เลยเดินถ่ายรูปเก็บสบายไปนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ
ในส่วนของราคาบัตรที่เราเข้าชมไฟกับเที่ยวยามมื้อเว็นน่ะคนละส่วนกันเนาะถ้าสมมุติว่าเราไปเที่ยวเมืองโบราณช่วงกลางเว็นที่ว่าบ่ได้แม่นงานโคมไฟ ราคาบัตรจะอยู่ สองร้อยห้าสิบ บาท ทุกวันบ่ว่าจะเป็นเสาร์อาทิตย์หรือวันธรรมดา อันนี้จะเป็นงานโคมไฟที่ยกไปนี่ก็จะเป็นงานจัดช่วงห้าโมงแลงเนาะห้าโมงเย็นจนถึงสามทุ่มสี่ทุ่มนั่นแหละพอสี่ทุ่มเพิ่นก็ต้อนคนออกเบิดแล้ว และอีกอย่างหนึ่งงานเนี่ยจะมีตั้งแต่วันที่สี่ถึงวันที่สิบสามเนาะแต่ว่าวันที่จุดพลุจะมีแค่สามมื้อคือวันที่ห้าที่ยกมาคือมื้อนี้เนาะแล้วก็วันที่แปดตรงกับมื้อวันลอยกระทงแล้วก็วันที่สิบสองเนาะสามมื้อจะมีพลุแต่ว่างานบ่แน่ใจว่าเขาเจ้าสิเพิ่มวันอีกหรือบ่เพอปีที่แล้วเพิ่นก็เพิ่มวันมารู้สึกว่าจะเป็นสิบกว่ามื้อมั้งที่ว่าเพิ่นเพิ่มมาอีกเนาะแต่ว่าอันนี้ปีนี้บ่ฮู้ว่าเพิ่นจะขยายบ่แต่ว่ามื้อสุดท้ายอันคือวันที่สิบสามพฤศจิกาเนาะต้องลองเบิ่งว่าเพิ่มวันหรือบ่หรือจั่งใดเนาะไปเข้าไปเบิ่งในงานกันว่า มีไผมาถ่ายรูปแหน่แต่ว่าตากล้องหลายหลายเต็มแต่ตากล้องเต็มแต่ยูทูบเบอร์เต็มอยู่ในนี้ <laughs> นางถ่ายรูปถ่ายคอนเทนต์กันเต็มเลย
โอ้อันนี้จะเป็นนักกษัตริย์ เห็นไหม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้กันนำแน่เด้อเที่ยวหน้าบ่ฮู้ว่าสิไปไสดีไผอยากให้ไปไสกะคอมเมนต์บอกกันก็ได้เนาะไลน์ให้เฮาไปเบิ่งนำแน่ <laughs> เฮาบ่ฮู้ว่าสิไปไสเนาะตอนนี้กะ ส่ำนี้แหละเนาะกลับบ้านดีกว่าดึกแล้วเพราะว่าหนีลูกมาหั่นแหละ <laughs> ลูกบ่ได้มานำอีกตามเคยปีนี้